ฉันคิดว่าฉันกำลังจะไป Family Mart เพื่อไปหาน้ำแข็งเออแต่บรรยากาศสุราษฎร์ธานีไม่ค่อยโอเคเลยวันนี้ ก็ดูสิบรรยากาศสุราษฎร์ธานีมันเป็นแบบนี้ ดูสิว่าเรากำลังเจอใคร ฮัลโหลโรเวอร์ว่าไง
สวัสดีครับ
โรเวอร์เรามาถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดิเฮ้ย
เราว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ถ่ายรูปครับ
นี่ไงอ่ะ หืมมันเคี้ยวโรเวอร์หืมขานี่ทำกับข้าวได้ไหมเนี่ยฮะฮะได้ไหมฮะ
จะดีเหรอ
ได้ไหม ขอตีตัวหน่อยตีตัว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  แล้วฉันก็จะเดินลงไป Family Mart เพื่อซื้อน้ำแข็งและซื้อขนมนิดหน่อย ดูบรรยากาศสิ ฝน ฝนฝนฝนฮัลโหลฮัลโหล
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
กินข้าวเหรอบรรยากาศกินข้าวกันหรือยัง อากาศเย็นสบายแต่ว่าไม่มีคนเลยสุราษฎร์ธานี ไปไหนกันหมด ฉันเห็นแล้วฉันต้องกินยำมะม่วงให้ได้วันนี้สวัสดี Family Mart ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ใน Family Mart กับน้องๆ สนิทสนมกันแล้วฉันก็มาเจอของที่ฉันกินอยู่เป็นประจำแล้วก็ขนมสุดโปรดของฉันวันฉันกินรสนี้ก็น้ำแข็งหนึ่งถุง อือหือ โอเคเรียบร้อย ยำมะม่วงครับ วันนี้ฉันยังไม่ได้กินผักเลยแต่ว่าจำเป็นต้องกินต้องหาอะไรกินผักขอเป็นยำมะม่วงแทนกันแล้วกัน สตรีทฟู้ดไทยแลนด์อร่อยมากมีของกินเยอะแยะมากมาย
ไหนปลาร้าหรือเปล่าครับ
อย่าลืมปลาร้านะครับโกรธถึงชาติหน้าเลย เจ้านี้ฉันกินเป็นประจำอร่อยมาก พิเศษน้ำปลาร้า อืมเรียกน้ำลายได้เลย ครับผมขายดิบขายดีจ้า ตอนนี้ฉันกำลังกลับร้านของฉัน ป้าป๋า ครับ เฮ้ยเราว่ากินยำมะม่วงกับลุงหนึ่งไหม
ช่วงนี้อากาศดีโรเวอร์ขอนอนก่อนนะครับลุงหนึ่ง
เฮ้ย กินยำมะม่วงไหมอ่ะ กินเป็นป่ะ อืมไม่สนใจเลย เขาไม่สนใจยำมะม่วงของลุงหนึ่งเลยถึงร้านของฉันแล้วไงออฟฟิศที่สุดมีความสุขของฉัน ออฟฟิศที่สุขของกินยำมะม่วงด้วยกันไหม โอ้ว้าว อย่าลืมกินผักกันนะเด็กๆ